คุณตำรวจคะ ช่วยตามหาน้องสาวฉันด้วยนะคะ ฉันต้องการเจอน้องสาวค่ะ
อ่ะ อย่าเพิ่งร้องไห้นะคะ นี่ค่ะ เรียกตำรวจมาให้แล้วค่ะ
ครับผมนายตำรวจช้างเป็นตำรวจที่สืบหาคนหายเก่งที่หนึ่งเลยครับคุณไว้ใจผมได้เลยว่าแต่น้องสาวคุณหายยังไงครับ
วันนั้นน้องสาวฉันอยากไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อน เพื่ออยากไปดูพระเอกลิเกค่ะ
ฟังดูน่าสนุกนะคะ
ลองฟังสักท่อนไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ นี่จริงจังนะคะเนี่ย หัวเราะแล้วกันคะไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะคะเนี่ยจริงจังค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ แต่ว่าเสียงคุณนี่เพราะเหมือนกันนะคะ
เอาอีกสักท่อนไหมล่ะจ๊ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนครับ เราต้องตามหาน้องสาวนะครับ
เออใช่ค่ะนั่นแหละค่ะเออเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคะเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ค่ะ วันนั้น ฉันกำลังจะลงไปฉี่เอ้ยเข้าห้องน้ำค่ะ กำลังฉี่ได้สองหยดติ้งติ้ง หันไปอีกทีน้องสาวหายไปเลยอะ แล้วฉันก็เห็นอะไรวิบวิบวับวับนะคะ แล้วฉันก็หันไปดูขึ้นไปดูนิดนึงว่า
มีโจรขึ้นบ้าน
ตกใจนะตัวเองในกระจกค่ะ
โอ้ย
แต่คุณตำรวจคะคุณตำรวจต้องหาน้องสาวฉันเจอนะคะไม่งั้นเนี่ยฉันไม่มีกระจิตทำอะไรสักอย่างเลยอะเพราะว่าทุกวันเนี่ยกินข้าว เห็นจานเป็นหน้าน้อง
หน้าน้องเป็นจาน
ฮะ อย่าบอกนะ หน้าน้องคุณเป็นจาน
เอ้ย เออนั่นแหละค่ะ
ค่ะ แล้ว
ฉันก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เมื่อไหร่ที่ฉันเข้าไปที่ช่อง ฉันกำลังจะฉี่เนี่ยก้มลงไปดู หน้าน้องสาวมันก็ลอยขึ้นมานะคะ
น้องสาวคุณหน้าคล้ายโถส้วมใช่ไหมครับ
น้องสาวเอารูปไปแปะแล้วมันตกลงไปในโถส้วม
คุณครับ น้องสาวคุณ เฟี้ยวเหมือนคุณเลยนะครับ
ขอบคุณที่ชมค่ะ แต่คุณตำรวจคะ ต้องหาให้เจอให้ได้เลยนะคะ ไม่งั้นฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใจเย็นค่ะคนไข้ใจเย็นๆนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าหายใจออกลึกๆค่ะ ใจเย็นนะคะเราตามหาน้องสาวคุณเจอแน่นอนค่ะ
เออ คุณหมอครับ วันนี้อาการของคนไข้กำเริบนะครับ วันนี้มาแหวกแนวมากแล้ว น้องสาวหายแล้วเราจะตามหาน้องสาวยังไงครับ วันอื่นคือโทรศัพท์ขนมหายยังพอหาได้ วันนี้น้องสาวหาย ทำไงครับ
ใจเย็นก่อน ตามน้ำไปก่อน แล้วก็อย่าพูดอะไรที่กระทบจิตใจคนไข้เด็ดขาด อืมคนไข้ เอ้ย อ่ะคุณผู้หญิงคะ สรุปน้องสาวหน้าตาเป็นยังไงคะ
อ้าว เมื่อกี้เล่าไปให้ฟังแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมความจำสั้นจังวะ
เอ่อยังนะครับ
อ้าวเหรอคะ งั้นแสดงว่าก็ต้องเล่าใหม่ดิ งั้นเล่าใหม่เลยแล้วกันค่ะ
เออแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมสเก็ตภาพไว้นะครับ แล้วแป๊บนึงครับโอเค พร้อมครับ
หน้าน้องสาวฉันกลมค่ะ กลมอีกนิดค่ะ อีกนิด อีก อีก ค่ะ หน้ากลมแบบนี้เลย แล้วก็ สีผิว ขาวเหมือนกระดานไว้บอร์ดนี่แหละค่ะ
คนอะไรวะ ผิวขาวมันไม่หมด ว่าวะ อ๋อต่อครับ
ต่อเลยนะคะ ผมยาวค่ะ ยาวถึงกลางหลัง โว้ยไม่ได้ตีกระบังโว้ย ลบกระบังออก ผมตรงผมตรงเอ้ยติเออเออผมตรงนิดนึงข้างบนอ่ะผมอยากโศกนิดนึงค่ะแบบร้อนๆอ่ะเออเติมโหนกให้หน่อยได้ไหมคะเขามีโหนกนิดนึงค่ะสองข้างเหมือนภูเขาอะค่ะ เอ่อตาโตหน่อยค่ะ ปากเป็นจะกับไอ้กระจับค่ะกระจับกระจับ มันเขาควายค่ะแล้วก็ หูหมูเอ้ยหูหนูค่ะค่ะประมาณนี้แล้วค่ะอ๋อไฟไม่ต้องไม่ต้องเติมค่ะฉันมีคนเดียว ประมาณนี้เลยค่ะ
เฮ้ย นี่มัน แปลกๆดีนะครับ
ว่าแต่คุณตำรวจนี่ก็ฝีมือดีนะคะวาดสวยเหมือนน้องสาวตัวจริงใช่เลยอะค่ะ
เออ คุณหมอครับ เราจะไปตามหา คนแบบนี้จากที่ไหนครับ ผมว่า พยายามลำหลับเถอะ จะได้จบๆ
อืม ฉันมีแผน อ่าคุณผู้หญิงคะ คือฉันรู้แล้วค่ะ ว่าจะไปตามหาน้องสาวได้จากที่ไหน
จริงเหรอคะงั้นให้ไปหาเลยไหมคะ
ใจเย็นค่ะ นั่งรอแป๊บนะคะ ฮัลโหล ขึ้นมาในห้องหน่อย
มิว แกเรียกฉันมีอะไรเหรอ
สมจิต แกไปอยู่ไหนมา โหนกแก้มแกยังเหมือนเดิมเลยนะ ทำไมแกไม่พูดอ่ะแกเป็นใบ้เหรอ รู้ไหมฉันเป็นห่วงแกแค่ไหนอ่ะ
อืม ใจเย็นก่อนนะคะคุณผู้หญิงไหนๆก็หาน้องสาวเจอแล้วงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะสนุกละเดี๋ยวเอาไว้วันหลังบ้าน
โจ้ ทำไมคุณหมอรีบตัดบทจบจังเลยล่ะคะ หมดสนุกเลยอ่ะ
คนไข้ครับ คนไข้ต้องเป็นเด็กดีนะครับเดี๋ยวส้มจีก็ตกใจพรุ่งนี้ไม่มาเล่นด้วยนะครับ
สนุกกว่าส้มจี๊ด แล้วคุณหมอคะวันนี้ไม่ได้ดาวเหรอคะ
ได้สิจ๊ะคนเก่งเดี๋ยวหมอเอาไปให้ที่ห้องนะ
สนุกส้มจี๊ดพรุ่งนี้เล่นด้วยกันอีกนะ งานไม่มีละ กลับห้องก่อนนะคะ
นี่มิว แกต้องเจอแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
โอ้ยนี่ยังดีนะถือว่าเป็นคนไข้ดีเด่นแล้วจริงๆคนไข้เขาน่ารักนะแต่ว่าเราต้องให้เวลาเขาแล้วก็เข้าใจเขามากๆ
งานแกก็ ดีเหมือนกันเนาะช่วยคนได้ เยอะแยะเลย
ฉันก็เลยสวยและเป็นนางฟ้าไง
โอ้ย จะบ้าตาย ขอแค่นี้เนาะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย